ก็ได้ปลานิลสองแต้มนะผมนะโอ้ดีใจมากเลย สวัสดีครับนะนะ ก็สวัสดี ยามบ่ายๆนะครับผม ก็ตอนนี้มัน บ่ายสองอยู่นะผมนะนะโอ้แต่ว่า ฟ้าครึ้มมาก ครับก็ วันนี้ก็จะมา ไปแล้ว พุ่งไปเลย ครับนะนะวันนี้ก็จะมา เลาะ เดินเลาะริมนะผมเดินเลาะริม ยิงปลานิลนะผมปลานิลลอยนะผม ถ้าอากาศดีๆครับผมถ้าอากาศร้อนๆน่ะปลานิลจะขึ้นดีครับผมคลองนี้ปลานิลเยอะ ครับ ก็ มาลุ้นดู มาลุ้นดูนะผมว่าวันนี้จะได้ปลานิลหรือว่าปลา ช่อนสักกี่แต้มนะผมนะนะ ปลานิลใหญ่ครับนะนะ นู่นนู่นนู่น อุ้ยไซส์ใหญ่เลยปลานิลน่ะ นะครับยิงปลานิลแล้วผมโดนโดน ไซส์ใหญ่อยู่ โดนแล้วครับผมนะนะลงไปเอาก่อนนะครับนะนะ เดี๋ยวผมนะนะ คาที่เลยผมตายคาที่เลย ดูตรงนี้นะผม ไป ครับผม ตายคาที่เลยครับนะนะ สุดยอดครับผม เนี่ยครับนะนะ ไซส์ ไซส์ใหญ่อยู่นะผมตายคาที่เลยโดนตรงนี้ ทะลุเลยครับผม สุดยอดครับผมแต้มแรก เลาะเอานะครับผมนะนะนี่เดินเลาะเอา เลาะเดินเลาะเอาป่าป่าบัวนะผมฝนฝนลงเม็ดละ เดี๋ยวเดินเลาะตามตามอีกนะครับผมนะนะ โดนโดนโดนนะนะ ปลานิลนะผม ปลานิลไซส์ใหญ่ครับผม มันติดอยู่นะผมนะนะติดอยู่ฝั่งนะผมเดี๋ยวผมติดนะครับนะนะมันติดอยู่ฝั่งนะผมติดอยู่ตะฝั่ง เดี๋ยวผมจะลงไปเอานะผมนะนะ เดี๋ยวผมนะนะ น็อกเหมือนกันตัวนี้โดน ปักหัวเลยนะครับผมนะนะโอ้ไซส์ สองแต้มแล้วนะผม ปาด น็อกเลยครับผมคาหัวเลย นี่ครับผมนะนะ นี่ไซส์แต้มสองน็อกคือกันโดนหัวนะผม ปักคาหัวเลย หันหัวเข้าหานะผมนะนะ กดเลยครับผมไซส์ สุดยอดครับผม ครับผมนะนะก็ สี่โมงแล้วนะผมนะนะสี่โมงกว่าแล้วเมื่อกี้ฝนไปปล่อยนะผมตอนยิงปลา ครับก็ได้ปลานิลสองแต้มนะครับนะนะ ไซส์ใหญ่ๆเลย ก็ได้ปลานิลสองแต้มนะผมนะโอ้ดีใจมากเลย แล้วไวด้วยนะผมเดินมา เดินเลาะนะผม เห็นขึ้นสามตัวนะผมนะนะยิงสามที อีกตัวหนึ่งยิงไม่โดนนะผมตัวไม่ค่อยใหญ่แต่สองตัวเนี้ยตัวใหญ่ครับผมนะนะ ครับก็ ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับนะนะสองตัวก็เหลือเฟือแล้วนะผมพอกินละ ก็ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะผมพอได้จับปืนแล้ว เบ็ดนี่ไม่ค่อยได้จับเลยครับนะนะ โอ้ ครับนะนะก็หากถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับนะนะ ว่าคลิปหน้า เราจะออกหมายยิงปลาหรือว่าไปตกปลานะผมนะนะก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับนะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ